ครับมื้อนี้ก็ มาเกี่ยวข้าวครับ สองเจ้าครับ20กว่าไร่ครับมื้อนี้ สิแล้วหรือบ่แล้วนะครับ มาลุ้นกันครับ ครับ โซนนี้แม่นเบิดเลยครับ สองฝั่งทางครับ ทีมงานหนุ่มวังหินคือเก่าครับพี่น้อง ครับ โซเฟอร์คนเดิมครับพลทหารพุทธิชัยครับ ทีมงานหนุ่มวังหิน บ่มีหลายคนครับมีอยู่4คนครับ เกี่ยวเข่ามาตรฐานครับ เข่าล่มเข่าเยินบ่เกี้ยงครับ แถวนี้ก็แม่นครับ ทั้งหมดเลยครับนี่ ไปเรื่อยๆแล้วครับนี่ จนสุดเลยครับไปหน้าฟังพุ่นแล้วครับพี่น้อง ครับ หรือว่า มืออื่นก็มีอีกครับ จองไว้แล้วครับอีกหนึ่งเจ้าครับ อยู่หนองกระจอครับ เจ้าใหญ่ครับ19ไร่ครับ มืออื่นนะครับ คอยดูครับรถ เกี่ยวคูโบต้าครับ DC 70ครับของญี่ปุ่นแท้ครับ ออกรุ่นแรกเลยครับ DC 70รุ่นแรกเลยครับ สั่งตรงจากญี่ปุ่นครับ เขาก็ถือว่ามีทั้งลมนะครับหน้าน้ำครับ พอสมควรครับน้ำนี่สุดยอดแล้วครับ ครับก็ถือว่าเกี่ยว แล้วไปละโซนหนึ่งครับนี่ฝั่งนี้เหลืออีกหนึ่งโซนครับ นี่ครับไกลแล้วละครับ นี่ครับเหลืออีกบ่หลายครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าประจำครับ ปีนี้เขาบ่ เห็นว่าใส่รถใหญ่ครับรถมอเตอร์น้อยครับได้ยินว่ามอเตอร์น้อยเพิ่นว่าครับเสียมอเตอร์น้อยมาเกี่ยวเพิ่นว่า นะครับปีนี้ก็บ่ได้ใส่บริการแต่ว่าเพิ่นใส่อยู่ดอกครับเพิ่นใส่บริการของ หนุ่มวังหินอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นให้เกี่ยวอยู่หน้าบ้านครับ หน้าบ้านก็จะอยู่พูนนะครับ พูนไกลๆออกไปนู่นเพิ่นครับ นะหน้านี้เพิ่นก็จะให้รถ เกี่ยวใหญ่เพิ่นว่าเดี๋ยวเว้ากันไว้แล้วเพิ่นว่านะครับหนุ่มวังหินก็ว่าบ่เป็นหยังครับ นะน้อยหลายหนุ่มวังหิน ก็บ่ว่านะครับให้เกี่ยวบ่ให้เกี่ยวก็บ่ว่านะครับ ตามใจลูกค้าครับ ถือว่ามาตรฐานพอสมควรครับ ในการลงมือเกี่ยวตั้งแต่ คลิปแรกที่หนุ่มวังหินนะครับ ลงเกี่ยวนะครับให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ มาหาหนูครับนี่ นะครับ กระปุกลูกครับนี่กระปุกลูกครับมาหาหนูครับ กระปุกลูกเอ้ยเอ้ยครับ เขาหูซื้อเขาได้ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นก็ นั่งกระปุกลูกครับ มันจะมีกระปุกลูกครับ นั่งกระปุกลูกครับ นี่ครับถือว่าการเดินทางดีมากๆครับผม เรียกใช้บริการได้นะครับ หรือว่าทัก มาทางเพจหนุ่มวังหินหรือว่า ในช่อง YouTube นะครับ หนุ่มวังหิน Channel นะครับ ถือว่าแข็งแกร่งครับญี่ปุ่นแท้ครับ เสือเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง5388ครับมืองวดนี้หมานแน่นอนครับ เลข ทะเบียนรถหนุ่มวังหินครับ5388ครับ ซื้อเลยครับ388นะครับงวดนี้ <laughs> นะครับมีโอกาสรุ่นกะ รุ่นไปละพี่น้องเอ้ยตาม วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาครับ เฮ็ดจังไดได้นะครับ เขากระเทือพี่น้อง นะครับ เจอแรงอีก2 รอบ 3 รอบครับโอ้ชีว่าจังไดเลยนะครับ <laughs> ครับก็ถือว่าเหลืออีกประมาณ ล็อกนี่ประมาณ3 เที่ยวครับ 3-4 เที่ยวนี่ครับ ถือว่าการผลิต ของเขาปีนี้นะครับก็ บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย พอปานใดนะครับเพราะว่าโท่มแรงครับ น้ำมากก็หลายโพด ส่วงบ่มากก็บ่มีเลยครับ แรงก็แรงด้น นะครับ ปีนี้หนุ่มบางเหียนก็ได้ไปเก็บเห็ดนะครับ หลายคักครับเห็ดตอนนี้ยังออกอยู่นะครับเห็ดครับพี่น้อง ก็ถือว่า คนอีสานบ้านเฮานะครับ ได้กินเห็ดซะหนำใจเลยครับปีนี้นะครับ ข้อเสียคือแรงครับ แรงด้นครับ น้ำบ่มีเพราะน้ำมีครับท่วมเลยครับ นะถือว่าเป็นข้าวโชคดีของ คนที่บ่มีน้ำนะครับต้องการน้ำนะครับก็ถือว่าได้น้ำมานะครับเต็มปริมาณนะครับ ถือว่า นะครับเขาเสียหายหลายครับพี่น้อง สังเกตได้นะครับ มองเขียวๆน่ะจะบ่มีเขาเลยครับ นี่ครับ ค่อนข้างบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพี่น้องนี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับ บ่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับเขียวเนี่ยเหลืองเนี่ยครับ ถือว่า เฮ็ดจังไดได้นะครับอีสานบ้านเฮา ใส่ปุ๋ยจนว่าตัดแล้วตัดอีกแล้วครับนี่ นะครับถามเจ้าของนาเพิ่นแล้วว่าตัด 4-5 เทื่อว่าซั่น จังได๋ซ้ำนี้ว่าซั่นเขาแรงแห้งครับเขาว่า <laughs> ถือว่าพอสมควรอยู่ครับ หนักนะครับ ประเดิมวันที่3ครับมื้อนี้ เป้าหมายอยู่ที่ 20-30 ไร่ครับพี่น้อง นะครับ ก่อนมืดครับมื้อนี้ได้แน่นอนครับพี่น้อง เรียกใช้ได้นะครับ คนขับเจ้าเดิมครับ พลทหารวุฒิชัยกาทอง นะครับ ทีมงานมาตรฐานนะครับ เกี่ยวเขาตามใจลูกค้าครับ ฝั่งโน้นก็จะประมาณ2 รอบ 3 รอบครับพี่น้อง มานี่ก็ประมาณ3 รอบคือกันครับ ประมาณ3 รอบฝั่งโน้นก็ประมาณ3 รอบครับก็จะเสียแล้วครับก็จะกระโดดข้ามขึ้นมาฝั่งนี้ครับพี่น้อง นะครับ ครับ2 รอบนี้ก็จะแล้วแล้วครับ ฝั่งนี้แล้วละครับผม นะครับ ฝั่งนี้แล้วละครับการเดินทางฝั่งนี้สุดแล้วครับ เหลืออีก แถบนี้ครับ เขาล่มครับ ดันอย่างเดียวครับบ่มีถอยครับ ทีมงานมาตรฐานครับ รอบละ10-20กระสอบซ้ำซีมครับ อย่างหลายเลยครับ รอบนี้เสร็จเลยครับพี่น้อง นะครับ ถือว่าการเดินทางดีมากๆครับหลังจากนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้แหละครับพี่น้อง ถือว่าผ่านนะครับ เสียหายหลายครับปีนี้ นะครับได้ซ้ำนี้ก็ถือว่า พอสมควรครับฝั่งนี้รอบนี้เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ครับ ประสิทธิภาพครับ สองรอบสามรอบครับได้7 8 9กระสอบแล้วครับรอบนี้ก็เป็น10ครับ7สอบครับ แล้วนานี่ครับก็จะเอาลงครับ อีก2รอบครับ ถือว่าได้เข้างามพอสมควรครับ หลายนะครับใกล้แล้วครับพี่น้องเจ้านี่ครับเจ้าต่อไปก็อยู่ฝั่งคุณครับ ครับ หนุ่ม วังหินนะครับพาพี่น้องลุยครับ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องนะครับเป็นขวัญและกำลังใจให้หนุ่มวังหินนะครับ เดี๋ยวออกคลิปใหม่ๆให้พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับหนุ่มวังหินนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับผม